ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ ค่ะเมื่อนี้แอดก็มาหาคุณแม่ฝันแม่นเนาะค่ะเนาะเพราะว่างวดที่แล้วเนาะของคุณแม่เขาเต็มๆเลยเนาะค่ะศูนย์แปดเนาะค่ะ กะได้มา หลายคือกันเนาะค่ะเนาะแต่งวดนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะเราก็ไปตามตัวเลขเบิ่งนะคะ ตามแนวทางเบิ่งจากคุณแม่เพิ่นเนาะค่ะว่าคุณแม่เพิ่นฝันหยังแน่แล้วเนาะค่ะพอจะมีแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะค่ะก็เข้าไปรับฟังแนวทางจากคุณแม่ฝันแม่นกันพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะเข้าไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่อง หรือว่าแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะ ค่ะกลับไปรับชมแนวทาง รับฟังแนวทางจากคุณแม่ฝันแม่นพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมีแต่แฟนคลับ แอดตามคุณแม่ให้แหน่ว่าซั่นค่ะ ว่างวดนี้คุณแม่เพิ่นฝันจังใดบ่หยังซี่นะค่ะ
จ้า
คิดฮอดคุณแม่ว่าสั่นตามให้ได้เด้อแอดเด้อว่าสั่น จังไดน้อแม่ฝันฝันบ่ค่ะหรือ
ค่ะ
หรือจังไดค่ะ
ฝันอยู่เมื่อคืนนี่
อืม
ฝันเห็นอีปิง
อืมเว้าแล้วได้อแม่ลูกสอกมุมซื่อๆ
อยู่หนองน้ำหนองหมักใหญ่
อืม
มาเดียน พวกเข้าเจ้าเลยว่า จะลงมานี่เลยปิงสิกัดว่าสั่น เดี๋ยวเบิ่งอีปิงก็ลอยเวอะเวอะอยู่
อืม
หลายหลายก็เลยมาลง
อืม
วันนี้ก็เลยขึ้นมานั่งก็เทิง ฟังสิล่ะ
ค่ะ
ก็เลยเหลียวคนเดี๋ยวลุกขึ้นไปจังสิก็เลยเหลียวเห็นนั่น ผู้ชายถือปืน
อืม
สิยิงอหย่างวะ ก็ไม่ได้ฝันหลายเด้
อืม
ฝัน ซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะฝัน ฝันเห็นอันอีปิ่งเต็มหนองอยู่ติแม่
จ้าอีปิง
ปิ่งนี่สิเป็นหยังฮึแม่
ลอยเวอะเวอะ
ปิ่งเป็นแปดบ่
แปด
แปด อืมปิ่งแปด น้องก็ศูนย์
น้องน้องบ่หนึ่งติแปดหนึ่งบ่
โอ้แปดหนึ่งโอ้
น้องฉัน
ถ้าเป็น ถ้าเป็นคุณแม่ตีคุณแม่สิตีเป็นแปดหนึ่งเนาะ
แม่กับแม่ตีแตะเก้านี่แม่ก็สิฝันว่า
มันได้ให้ได้จับเฮาบ่แม่
มันบ่ทันได้จับ
เพราะได้จับ
มันบ่ได้จับ
อืม
คันมันจับนี่งวดนั้นแม่ฝันมันจับขาเนาะ
ค่ะ
จับมันออกหยังก็คือแปดหยังก็งวดนั้นแปดห้าแปดบ่
อืมถ้าได้จับนี่เนาะแม่
ถ้าได้จับนี่
อืม
งวดนั้นฝันเห็นเกี่ยวกับมันได้จับ แต่ว่างวดนี้บ่ได้จับจะสิตีจังได
ค่ะ อืม ฝัน
เห็นแต่มันลอยอยู่ในหนองไหม
แต่ว่าปิ่งนี่หลายแท้เนาะแม่เนาะ
เปียงหลาย
อืม
ที่แต่ตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
จะสิตีแบบใดก็ตีเอาแล้ววันนี้
ค่ะ
ตีว่าเป็นได้งวดนี้
อืม
คือเทียก็ตีง่ายๆได้ขันฝันก็ตีง่าย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
งวดแต่สิเริ่มเข้าแล้วคิดว่านี่ตะกี้ว่าฝันหลายงวดแล้ว
โอ้ค่ะ
ว่าแต่สิเริ่มเข้างวดนี้แหละฝันจำได้
อืม อืม
แต่ว่า
ค่ะ
จักสิตีตัวใดก็สิ
บัดนี้อันเอาทวนทวนความฝันใหม่ให้ฟังหน่อยค่ะแม่ค่ะ อืม
ความฝัน
ค่ะ
การมาหนองน้ำล่ะ มาหนองน้ำแล้วก็มาเลยว่าสิลงอาบน้ำสิลงเล่นน้ำไปจั่งซี้ล่ะ เขาก็เลยว่าอีปิงหลายอย่าลงเด้อว่าซั่น มันสิกัดขาเด้ว่าซั่นว่า
อากราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมันเสียงผู้เฒ่าเพิ่นมาวัดค่ะอาจสิ
มันสิกัดก็เลยบ่เอาลงนะคะก็บ่เอาลงแล้วก็เอาไว้เทิงนี่ล่ะ
นั่นแหน่จักหน่อย ค่ะ อืม ค่ะ เราเห็นเห็นปิงแล้วก็บ่ลงหนอง แต่ว่าคุณแม่ถ้าตีนี่คือว่าเป็นแปดหนึ่ง
บ่ ยังว่าสิตีตัวใดแม่ก็ตีว่าเป็นน้ำก็เป็นหนึ่งเด้เนาะ
น้ำ
ค่ะซอยกันตีเนาะพี่น้องเนาะ
เออซอยกันตีเอาเพราะว่ามันก็ฝัน
ซอยกันตีลองเบิ่งเนาะพี่น้อง
น้ำก็เป็นหนึ่ง
อันที่ตีไอ้น้ำเป็นหนึ่งมันไม่ได้จับขาจับหยังเฮาแหม
ค่ะ อืม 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 อืม
กับแปดหนึ่งกับแปดห้าแล้วเพราะว่าอั่นฝันผู้ชายถือปืนอยู่เทิง
อืม
อ๋อ
โอ้ฝันว่าผู้ชายถือ
เดี๋ยวขึ้นไปสิเห็นผู้ชายถือปืน
ได้ยิงบ่แม่ได้ยิงบ่บัดนี้ผู้ชายถือปืน
บ่บ่ได้ยิงเออถือถือเขาสิไปยิงหยังแต่ว่าเขาบ่ได้ยิงบ่ได้ยิน
อืม
อ๋อค่ะ
เสียงปืนนะแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ถือ
อืม ถือปืนผู้ชายถือปืน
เออผู้ชายก็บ่เฒ่าดอกก็สิรุ่น
อืม อืม
ประมาณเครื่องคนนี่ล่ะ
เครื่องคนเนาะ
ซึ่งแม่ตีเป็นแปดห้า อ๋อค่ะ
อืม
ปืนกับแปดเนาะผู้ชายก็สิห้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ค่ะ หวยบ่แม่นเลขสิเข้าแล้วบ่งวดนี้ นั่นแหละมักมักระวังแปดห้าเออระวังแปดห้ากับแปดหนึ่งนี่มักตัวใดแม่
<laughs> มักดูว่า มักแปดห้าหลายก็
มักแปดห้าหลายกว่าเน้น
มันแปดหาหลาย
<laughs> เพราะว่า ฝันจั่งซี้ก็มักแต่แปดห้าล่ะ
ค่ะ
ค่ะ อืม บัดนี้สิถ้าสมมุติว่าเราสิซื้อสามตัวนี่เราสิเอาตัวใดใส่ดีแม่
ตีสามตัวจะสิเอาหยังล่ะเนาะใส่บัดนี้
อืม
เคยตีเลขสามตัวเด้มีแต่ตีแต่สองตัว
ตีแต่สองตัวเนาะแม่เนาะอืมเอาเข้าสองตัวคันมันเข้ามาก็ถือว่าคุ้มเนาะ
แม่น เขาก็เอาบัดนี้เนาะ
<laughs> ถือว่าคุ้มเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม อืม แม่ก็มาวัดคู่มื้อคู่มื้อเด้อค่ะคุณแม่เพราะว่ามาแอดมายามใดก็สิว่ามาคู่มื้อเพราะว่ามายามใดเห็นยามนั้นแหมค่ะ
แม่เพิ่นอุปถากอุปถัมภ์อยู่วัดปูกระเบื้องแตก
ค่ะ มาจังหันคู่เช้าว่าเถาไป
ค่ะ
มาแต่เช้า
อืม ค่ะบัดนี้ แต่พัดเลขออกมานี่ฮอแต่ฝันคืนนี้บ่แม่ ฮึคู่คืนฝันบ่
ฝันอยู่กับว่ามันเป็นแต่เป็นเลขอะนะเพราะว่ามันคันจำว่าได้คือว่าเป็นเลขเลยละที่แม่นี่
อืม ค่ะ โอ้ลัทธิแม่นี่
คันละที่แม่นี่สิเป็นเลขก็คือจำได้จังซี่แหม
โอ้
คันที่ฝันอันอื่นไปนี่ซื้อขึ้นมาก็จำบ่ได้ไปเลย
อืมอืมสิสิสิลืมไปเลยเนาะแม่
เป็นละที่นี่สิลืมไปเลย
ค่ะ
ถ้าเลขที่เขาแน่นิดๆน้อยๆนี่ก็คือจำได้จังซี่แหม
ค่ะ โอ้ ที่มาของมันติแม่
เพื่อที่มาของแม่ฝันมาตลอดตลอดเป็นจังซี่
อืม ที่ที่ที่ได้มาหลายๆงวดที่ผ่านๆมาก็สิฝันจังซี่แม่นบ่แม่
ฝันจังซี่ก็ตีอันง่ายๆก็ง่ายทั้งหมดตียากก็ยาก
อืม
ตีออกผู้ปึกกับบ่ได้คือว่าผู้ปองก็สิได้
ค่ะเอางวดว่าหันได้นำเขาเจ้าบ่
ได้ตัว
บ่เอ้ามันไปซื้อจังไดลูกคือซื้อแต่สองสามกับเก้าเจ็ดแท้ลูกน่ะ
จ้า
นั่นล่ะ
ซื้อเลขอัน แปดหนึ่งกับแปดศูนย์นั่นตัว
โอ
อื้
อ่า
อืมอืมอืมเอาแสดงว่าถือ
ม แม่บอกอยู่แม่นบ่แม่บอกลูกอยู่จำบ่ได้
แม่น
อืม โอ้
จำบ่ได้
อืม
โอ้เพิ่นซื้อขึ้น
แม่น
บอกอยู่
ซื้อลง
ค่ะ
อืมอืมสิล่ะเนาะแม่ ค่ะแต่ค่ะจำความฝันได้จังซี่นี่ก็คือว่าในลิในหยังก็ลัทธินี่คือว่าบ่ผิดแล้วเนาะแม่เนาะ
ในที่ แม่นก็สิเขาแน่อยู่จักสิเขาจังใดอะนะ
อ่าๆ
เพราะว่ามัน
อันนี้ความความเชื่อของเฮาเนาะแม่อัน
แม่นความเชื่อของแม่
ค่ะ
ลัทธิของแม่
ค่ะ ถือผิดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็ คุ้มคุณแม่เพิ่นออกคลิปเด้อนี่บ่แม่นบ่แม่นว่าคุณแม่เพิ่นสิอยากออกคลิปเด้อนี่ขอเลยเด้อค่ะขอให้คุณแม่เพิ่นออกคลิปให้แหน่จังซี่นะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นเม่นมาตามคุณแม่ฝันแม่นให้แหน่จังซี่นะคะก็เลยได้ขอคุณแม่ว่าคุณแม่อย่าฟ้าวไปคุณแม่เพิ่นสิเมื่อเลยเด้อค่ะพี่น้องเตรียมพายกระเป๋าแล้วค่ะทางแอดก็ได้ดึงดึงคุณแม่ไว้ก่อนขอจะคลิปแหน่ว่า
ใครจะได้เนี่ยมันหัวจะฝันมื้อนี้เด้ซุมื้อก็บ่ฝันเด้
โอ้
ค่ะ
หอแต่ฝันเมื่อคืนนี่
หัวจะฝันเมื่อคืนนี้เด้นี่
ฝันมันมาดก็ได้เลยมันบ่นี่แม่โอ้ค่ะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของทางช่องเนาะค่ะแม่เนาะค่ะ
ฝันหมาดๆ จ้า
กับ เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้
ตีซอยกันเอาว่าฝันแบบนี้ตีแบบใดก็
ค่ะ
ผู้ป้องก็สิตีออก
ค่ะ คุณแม่คะทวนอีกรอบนึงค่ะเพราะว่ามันสิได้เวลาพอดี
<laughs>
ค่ะเมื่อคืนนี้นอนฝันช่วงไหนคะแม่คะ
ว่ามันขอนสิแกล้งอ่ะล่ะ
โอ้โหแต่ก็เอาขอนสิแกล้งนี่มันแม่นได้แม่เนาะ
แม่นแตะเก่านี่แม่นอีหลีขอนสิแกล้ง
อืม ลัทธิผู้เฒ่านี่ว่าฝันรอบสิแกล้งนี่คือสิแม่นยำเนาะแม่เนาะ
แม่น
ค่ะลูกขออีกรอบนึงได้แม่อย่าว่าสั่นว่าสีเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่ามันทันได้ได้เวลา <laughs> ค่ะก็เลยสิพี่น้องที่ฟังบ่ชัดก็สิได้ฟังใหม่เนาะค่ะ
บ่ได้
ซึ่งงวดที่ผ่านมาแม่บอกแอดอยู่ได้แอดก็ลืมค่ะ
<coughs> มีแต่แบบนี้ นะ อ่า
อ่า
ในทางตัวเลขเสียดาย
เสียดายบ่ได้ถ่ายทำคุณแม่งวด
ค่ะ
แต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็ยังโชคยังหมานอยู่จนได้เนาะคืนนี้ให้ว่าฝันว่าลงไปหนองน้ำเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
สิลงไปแต่ว่าบ่ได้ลงว่าสิลงไปอาบแล้วเขาเขาเลยว่าอีปิงว่าอย่าลงเขาว่า
อืม อืม
ก็เลยบ่ลงเดี๋ยวลงไปมีแต่อีปิงลอยเว่อเว่ออยู่
ห้วยคันปิงหลายๆจังซี่มันสิเป็นแปดแปดจังซี่เป็นไปได้บ่แม่
ก็บ่ฮู้คือกัน
ก็บ่ฮู้คือกัน ค่ะ
แต่ว่ามันหลายก็เอาลองเบิ่งเนาะ
อืม ค่ะ
แปดแปด
ว่ามันสิเป็นไปได้บ่เนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นว่านั่นแปดแปด
หามันเป็นไปได้อืม
กับแปดสี่ได้บ่ฮึ
อืมอันนี้ก็มันก็เป็นไปได้เนาะ
ก็เป็นไปได้อยู่เดะเนาะ
ค่ะเพราะว่าแม่ในน้ำซีบ่ค่ะ
แม่นี่
อืม
น้ำซีนั่นละ
ค่ะ แม่น้ำซีเนาะค่ะเนาะ
แปดสี่แปดห้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ๋อ
จ้า
อ๋อกันกันไว้ก็ได้เนาะแม่แปดสี่นี่เป็นตัวกันไว้ซะเนาะแม่เนาะ
แปดสี่แปด กันไว้
แม่น
อืมเพื่อมันมีโชคมีหมานนำกัน
เห็นแม่น นั่นสิเริ่มเข้าแล้วความฝันจังเป็นนั่นสิสิเริ่มเข้า
ค่ะ
ว่างหันภาคสองสามงวด
อืม
ว่าฝัน
บ่ฝันเลย
ถ้าว่าง
แต่ทางถือคือเก่า
ทางถือคือเก่า
อืม โอ้ เป็นน้ำมาวัดคู่มือบ่เฮ้ยแอดก็สิได้มาวัดคู่มือคือกันแต่ว่าแอดทั้งแอดนี่ทั้งนอนทั้งมาพุ่นได้แม่
แม่นอยู่
<laughs> ทั้งนอนพร้อมทั้งมาพร้อมพุ่นได้แม่ค่ะอืมโอ้บัดนี้ก็สิได้สิอยู่นำวัดคู่มือเด้อพี่น้องเด้อสิได้ถือเลขทุกงวดคือคุณแม่เพิ่นเนาะค่ะ ค่ะบัดนี้ความมั่นใจของคุณแม่อันนี้มั่นใจส่วนตัวนี่ถือเลขแท้แม่นบ่แม่งวดนี้ <laughs>
<laughs> ก็ว่าสิถือขึ้นแล้วเนาะ
ค่ะอ๋อ
ฝันก็ดีอยู่
ค่ะ ค่ะก็สิส่วนตัวคุณแม่เพิ่นก็เว้าบ่เก่งนะคะพี่น้องเด้อค่ะแอดก็ได้สอคุณแม่ถามคุณแม่ค่ะพี่น้องถามคุณแม่วนไปวนมาก็กราบขอโทษขออภัยนะคะเอาบัดนี้ทางช่องนะคะทางทีมงานก็ได้ก็สิขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่ได้หลายๆเด้อค่ะ
จ้า
เด้อที่แบ่งปันแนวทางดีๆเด็ดๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้องนะคะขอบคุณค่ะคุณแม่คะขอบคุณค
ค่ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดีจ้
่ะ
ค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
า
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆของคุณแม่ฝันแม่นเนาะค่ะ คุณแม่เน้นให้บ่หลายค่ะ คือแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้านะคะ เน้นๆคือคุณแม่มักก็คือแปดห้าเนาะค่ะเนาะก็ลองให้เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านนะคะบ่มักกะปล่อยผ่านได้เลยเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอกันไว้ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านไหนเข้ามาแล้วนะคะ มักชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือน หรือแนวทางจากทางช่องพิมพ์พาโชคนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ